สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองชนบทของ Trumbull Valley ที่มีชื่อว่า Spencer's Mill นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่เมือง Spencer's Mill นะสำหรับแฟนๆเกมนี้นะครับก็คงจะคุ้นเคยเมืองนี้กันเป็นอย่างดีเนื่องจากว่ามันเป็นเมืองที่เมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเราก็คงจะสร้างความทรงจำไว้ที่นี่ค่อนข้างเยอะแน่นอนสำหรับการพาทัวร์ในครั้งนี้นะครับจะเป็นการเล่าประวัติความเป็นมาของเมืองที่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่ทราบด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับว่า Spencer's Mill เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไงนะครับประวัติของเมือง Spencer's Mill นะครับเป็นเมืองชนบทที่มีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด นะครับนานมากแล้วนะ หนึ่งแปดห้าแปด นะครับถ้าอิงตามความเป็นจริงเนี่ยก็น่าจะอยู่ในยุคของประธานาธิบดีอเมริกาที่มีชื่อว่าเจมส์บูแคนแนนนะครับและอาจจะคาบเกี่ยวกับช่วงของท่านลินคอล์นด้วยที่มาของชื่อเมืองนะครับยังไม่แน่ชัดว่าคนที่ก่อตั้งเนี่ยจะเป็นคนจากตระกูลสเปนเซอร์หรือเปล่าเพราะว่าถ้าแปลจาก Spencer's Mill เนี่ยก็จะแปลว่าโรงสีของคนที่ชื่อว่าสเปนเซอร์นะครับก็ไม่แน่ว่าในอดีตเนี่ยเมืองนี้อาจจะมีการก่อตั้งรกรากมาจากคนของตระกูลสเปนเซอร์นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นนะผมรู้นะครับว่าอาจจะมีคนเนี่ยกำลังจะพิมพ์เขียนว่าสเปนเซอร์เดียวกับ Resident Evil หรือเปล่าไม่ใช่นะใจเย็นก่อนคนละเกมกันนะครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวนะคนละสเปนเซอร์นะครับ สภาพภูมิประเทศของเมืองนะครับจะเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของภูเขาแทนเนอร์ไม่ว่าใครจะขึ้นไปยังภูเขาหรือว่าลงมาจากภูเขานะครับจะต้องผ่านเมืองนี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางพลาดแน่นอนพื้นที่ส่วนใหญ่ในเมืองนะครับจะเป็นที่อยู่อาศัยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นร้านอาหารอู่ซ่อมรถหรือร้านอื่นๆก็ว่ากันไปนะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับของเมืองเนี่ยนับว่าดูดีใช้ได้เลยนะด้านบนของเมืองเนี่ยเป็นภูเขาใช่ไหมและด้านล่างก็เป็นพื้นที่ทำการเกษตรนะครับกว้างมากๆเมืองนี้เนี่ยน่าจะเป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆนะครับถ้ามันไม่โดนซอมบี้บุกไปก่อนนะเรื่องของอาชีพของคนในเมืองนะครับอันนี้เนี่ยเดาค่อนข้างยากเนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรบ่งชี้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยทำอะไรเป็นหลักนะครับแต่จากการคาดเดานะครับก็คงคิดว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะเป็นเกษตรกรเนื่องจากว่าพื้นที่ใกล้ๆนะครับเป็นพื้นที่ทำการเกษตรนั่นเองการแบ่งสัดส่วนในเมืองนะครับดูจะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะสำหรับเมืองชนบทแบบนี้นะครับตรงทางขึ้นภูเขาจะมีปั๊มน้ำมันมีร้านอาหารกลางเมืองสองที่บ้านคนเนี่ยอยู่ติดๆกันนะครับและไม่มีเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมให้น่าปวดหัวด้วยด้านนอกตัวเมืองเนี่ยจะมีที่อยู่อาศัยแบบรถเทรลเลอร์นะครับโดยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกกันว่า Lake Splendid นะครับหรือทะเลสาบที่แสนจะวิเศษแล้วก็งามสง่า ไม่รู้ว่างามสง่าไง คือมันมีแค่นั้นนะฮะ แต่มันเรียกว่า Lake Splendid เห็นไหม <laughs> คือไม่รู้ว่าสง่างามไง เอาเป็นว่ามันสง่างามแล้วกันนะ ย้อนกลับไปก่อนที่จะเริ่มมีการระบาดเกิดขึ้นมานะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเคยจะถูกทำเป็นพื้นที่อสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันดันมาชิบหายกันก่อนนะฮะ ก็เลยยังคงเป็นบ้านพักแบบรถเทรลเลอร์นั่นเอง ก็เป็นไปได้ว่าบางทีถ้าทำ renovate ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นทะเลสาบอันสุดแสนจะวิเศษสง่างามเหมือนที่เขาโฆษณาไว้ก็ได้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใน Homecoming เนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับจะกลายเป็นบ้านของเราด้วย โดยบ้านนี้เนี่ยมีชื่อว่า Pterodactyl Park นะครับ เป็นบ้าน Jurassic Junction สาขา สอง นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปเนื้อเรื่องเกี่ยวกับบ้านนี้ด้วยนะ เดี๋ยวคอยรับชมนะครับ ในส่วนของการสัญจรนะครับ การเชื่อมต่อกันระหว่างเมืองเนี่ยจะใช้ถนนสาย ยู เอส สี่ศูนย์หก นะครับ ถนนสาย ยู เอส สี่ศูนย์หก นี้นะครับจะเป็นถนนหลักที่สามารถตัดผ่านได้ทั่วรอบ Trumbull Valley เลยนะครับ ตั้งแต่ Spencer Mill ไป Jurassic Junction ไป Marshall ไป Farmland และก็ไปที่ Danford นะครับ ส่วนการขึ้นไปยังภูเขาเนี่ยเราจะต้องผ่านอุโมงค์ของเมืองนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งด้วยนะ โอเคครับ นี่ก็คือทั้งหมดของประวัติ Spencer Mill นะครับ แล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูร้านต่างๆในเมือง Spencer Mill นะครับว่าร้านอะไรบ้างที่กลายเป็นไอคอนของเกมนี้กันนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ร้านแรกนะครับ มีชื่อว่า Swine and Bovine นะครับ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแบบอเมริกันสไตล์นั่นเองนะ ร้านนี้เนี่ยเราคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจากว่าแฟรนไชส์ร้านนี้เนี่ยมันไปทั่วทุก map เลยนะครับ เราเจอได้เกือบทุกซอยนะฮะ ร้านนี้เนี่ยขายทั้งเนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูนะครับ มีช่อง drive thru ด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากนั่งทานนะครับ ต่อมาจะเป็นปั๊มน้ำมัน Bronto Gas นะครับ ปั๊มน้ำมันที่มีไอคอนสุดแสนจะจำง่ายนั่นก็คือไดโนเสาร์คอยาวนั่นเองนะ ปั๊มน้ำมันนี้เนี่ยเคยมีการออกแคมเปญโฆษณาตามเนื้อเรื่องในเกมนะครับ และมีบางครั้งเนี่ยที่ตัวละครในบ้าน Heartland เนี่ยเขาจะร้องเพลงของโฆษณานั้นออกมาด้วยนะ ผมเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับว่าเขาร้องว่าอะไร แต่ว่ามันจะขึ้นต้นด้วยคำว่า Bronto Gas ตื้อดื้อสักอย่างหนึ่งเลยครับจำไม่ได้แล้ว แต่ว่า ทำนองประมาณนี้นะ คือถ้าจำผิดขออภัยนะครับ มันนานมาแล้วสำหรับการพูดถึงโฆษณานี้นะครับ ลองไปเล่นดูนะครับใน Heartland แล้วจะพบว่าตัวละครบางตัวเนี่ยเขาจะร้องเพลงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือมาลิกเนี่ยเป็นคนร้องขึ้นมานะ ต่อมาจะเป็นร้านกาแฟ Dirty Bird Espresso นะครับ ร้านกาแฟข้างทางที่มีไอคอนเป็นนกยั่วสวาทสุดแสนเซ็กซี่นั่นเองนะ ร้านนี้มีบริการ Drive Thru ด้วยนะครับ ก็สะดวกดีนะฮะ ต่อมาจะเป็นร้านมินิมาร์ทนะครับที่มีชื่อว่าทาแทนมาร์ทนะครับร้านนี้เนี่ยเหมาะกับคำว่า เซเว่น อีเลฟเว่น มากๆ มีทุกเมืองทุกซอกทุกซอยไปแบบไหนก็เจอนะครับสำหรับทาแทนมาร์ทนะฮะจากเนื้อเรื่องนะครับร้านนี้เนี่ยจะมีผู้หญิงที่ชื่อว่าชีล่าบรูคสโตนนะครับเป็นตัวละครที่เราจะเจอในช่วงแรกของภาคที่หนึ่งนะโดยเธอเนี่ยจะอยู่กับคุณพ่อของลิลลี่นะครับและเพื่อนอีกสองคนแต่หลังจากที่มาคัสแล้วก็เอ็ดเนี่ยออกไปช่วยมายาและกลับมาอีกครั้งนะครับทั้งหมดก็ตายไปแล้วนั่นเองนะ โอเคครับมากันที่ร้านสุดท้ายนะครับมีชื่อว่า Fork in the Road Diner นะครับร้านนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารที่มีเอกลักษณ์มากๆนะครับแล้วก็มีอยู่แค่ที่เดียวใน Spencer Mill ด้วยนะ ร้านนี้นะครับมีเจ้าของก็คือ Alice Miller นะครับตัวละครจากภาคแรกโดยเธอเนี่ยจะทำงานเป็นทั้งเจ้าของแม่ครัวพาร์ทไทม์แล้วก็เด็กเสิร์ฟด้วยนะเรียกได้ว่าทำครบทุกอย่างเลยนะครับ ร้านนี้มีไอคอนเป็นส้อมอันใหญ่ๆอยู่ตรงทางแยกของเมืองนะจริงๆแล้วเนี่ยชื่อของมันนะครับเป็นสำนวนของฝรั่งที่เรียกว่า Fork in the Road นะครับ แปลเป็นไทยก็คือการที่ต้องเลือกสักทางหนึ่งนะครับไม่ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาจะ say yes say no นะครับมันคือทางเลือกนะในช่วงก่อนเกิดการระบาดนะครับร้านนี้เนี่ยได้ปิดปรับปรุงไปซะก่อนก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมร้านมาดูพังๆนะครับก็เพราะว่าอยู่ในช่วงรื้อถอนสร้างใหม่นั่นเองนะ แต่ว่าตอนนี้ดูจะสร้างยากแล้วนะครับเพราะว่า Plague Wall เนี่ยทะลักออกมาเต็มไปหมดเลยนะเอาล่ะครับนี่คือร้านดังๆในเกมที่กลายเป็นจุดขายของ State of Decay นะครับยังมีร้านเล็กๆน้อยๆที่ผมยังไม่ได้พูดอีกเยอะแยะนะครับตั้งแต่ Big Daddy Auto Shop ไหนจะเอ่อร้านปืนนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับไปค้นหากันเอาเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับเราจะไปดูแลนด์มาร์คของเมืองกันนะมาเริ่มกันที่แลนด์มาร์คลำดับที่หนึ่งนะครับมีชื่อว่าโบสถ์แห่งสรวงสวรรค์นะครับหรือว่า The Church of Ascension นะครับโบสถ์นี้เนี่ยในอดีตนะครับคงเป็นบ้านที่รักของใครหลายๆคนนะครับชาวเมือง Spencer Mill เนี่ยมักจะมาที่โบสถ์นี้เพื่อทำกิจกรรมทางศาสนาอยู่บ่อยๆนะครับ ตัวละครหลักๆเนี่ยก็มากันด้วยนะอย่างเช่นลิลลี่แล้วก็เรซานโตสนะครับในปัจจุบันเนี่ยโบสถ์แห่งนี้นะครับได้อยู่ภายใต้ของมิกกี้วิลเกอร์สันแล้วนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยได้รับตำแหน่งให้เป็นผู้พิทักษ์แห่ง Trumbull ต่อจากเรนั่นเองนะ แลนด์มาร์คลำดับต่อมานะครับจะเป็นคลินิกสัตวแพทย์ของคุณหมอกิลรอยนะครับคลินิกนี้เนี่ยอยู่ด้านนอกตัวเมืองนิดหน่อยและก็มีการพูดถึงทั้งสองภาคเลยนะครับแต่สำหรับคุณหมอกิลรอยเนี่ยไม่เคยปรากฏตัวที่ไหนมาก่อนเพียงแต่ว่าลิลลี่เนี่ยเคยพูดไว้ในภาคแรกนะครับว่าเจ้าของเนี่ยคือดอกเตอร์กิลรอยนะครับแลนด์มาร์คลำดับต่อมานะครับจะเป็นบ้านของตระกูลเคิร์กแมนนะครับในภาคแรกเนี่ยเราสามารถอยู่บ้านนี้ได้แต่ว่าใน Heartland แล้วก็ Homecoming นะครับเราไม่สามารถอยู่ได้นะเรื่องที่น่าสนใจก็คือ ผู้พัฒนานะครับได้เอาชื่อเคิร์กแมนเนี่ยมาจากคุณโรเบิร์ตเคิร์กแมนนะครับที่เป็นหนึ่งในคนที่สร้างซีรีส์ The Walking Dead ขึ้นมานั่นเองนะและแลนด์มาร์คสุดท้ายของ Spencer Mill นะครับนั่นก็คือหน้าผาบนภูเขาเหนือร้านอาหาร Fork in the Road Diner นะครับหน้าผาตรงนี้เนี่ยเป็นจุดชมวิวของเมืองที่สวยมากๆนะครับสามารถมองเห็นเมืองได้รอบเลยนะรวมถึงสามารถมองเห็นได้ทะลุไปจนถึง farmland เลยนะครับว่างๆก็อย่าลืมขึ้นมานะบนนี้สวยมากๆนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพาทัวร์ Spencer's Mill ของผมนะครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหา State of decay จากทางเราแบบครบถ้วนแล้วก็อัดแน่นไปด้วยข้อมูลที่สนุกสนานนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ